ไหนเขาว่าศูนย์พันหมดแล้วที่ดูนี่หลายพันนะครับเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนั่งรออยู่หลังเวทีกะจะขึ้นกระไดขึ้นมาไม่ไหวคะแนนโพไหลทับสำนักพิมพ์มติชนกับสำนักพิมพ์เดลีนิวเขาร่วมมือกันเขาทำโพรอบแรก ผลปรากฏว่าหัวหน้าเทงได้38ปเปอร์เซ็นกว่าๆนำห่างมาเลยนำห่างอนุทินนำห่างอภิสิทธิ์แต่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ยศนัน39เปอร์ซ็นต์กว่าๆเป็นอันดับหนึ่งเรื่องดีๆมันเกิดขึ้น ตั้งแต่พักเพื่อไทยตั้งหลักรวมพลังแล้วเดินหน้าจุลพันธ์อมรวิวัฒวันนี้ทับฟอร์มที่จริงเนี่ยฟอร์มสวยมาตั้งแต่วันจับเบอร์แล้วเพื่อนกันผมถามว่าเพื่อนล่วงเข้าไปยังไงหาได้เจอเบอร์เก้า จุลพันธ์บอกว่ายังไม่ดันได้ดันได้ควานหาเลยครับแค่แย่มือเข้าไปเบอร์เก้าก็เด้งขึ้นมานุ่เปล่านะเก้ามาเองแล้วพี่น้องที่เคารพครับตั้งแต่ได้เบอร์เก้าเนี่ยอะไรมันก็ง่ายไปหมดอาจารย์เชนยกมืออย่างนี้คนดูก็รู้ว่าเลขเก้า พักอื่นๆได้เบอร์37ได้เบอร์46แค่มันคิดทำมือก็เพลียแล้วมันเลยมีพักหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินคงเป็นเพื่อนหนิมแลับเราะหัวหน้าชื่อหนูทำสัญ,ญลักษณ์อย่างนี้เลยครับ plus plus p l คนดูเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเขาจําได้นี่ทาอุลตร้าแมนในว่าเตรียมการปล่อยพลังยิงแสงนายกหนูรู้ไหมครับว่าน,นามตามท้องเรื่องอุลตร้าแมนในเวลามันแปลงร่างมันอยู่ได้แค่สามนาทีเท่านั้นแหละครับอยู่ไม่เกินนั้นไปเปิดอ่านดูดังนั้นอยู่สองเดือนหมดเวลาแล้วหนูเกจิอาจารย์นักวิเคราะห์การเมืองต่างๆเขาวินิจฉัย ว่าเลือกตั้งเทียวนี้นี่แมมยกกังกะหวยล็อกไม่ต้องไปเช็คโพเขาล็อกนายกไว้แล้วอักษรย่อออางผมเองก็เป็นคนชอบวินิจฉัยการเมืองเหมือนกันต้องยอมรับนะครับอันนี้เถียงเขาไม่ได้เขาวินิจฉัยว่านายกคนต่อไปชื่อย่อออางคนพักเพื่อไทยอยากโกรธผมนะผมพิจารณาแล้วจริงออ่างย่อจากอาจารย์เชนชัดกับ ไม่มีอย่างอื่นเต็งไม่มีต๊นเขาวินิจฉัยกันอีกวิเคราะห์กันจังตามหน้าจอโทรทัศน์ว่าเลือกตั้ง่ยวนี้แข่งกันสามก,ก๊กสามสีสีแดงสีน้ำเงินสีสม้มก็จริงอยู่แหละครับสามก๊กนี้และไม่ก,ก๊กใดก๊กหนึ่งจะได้ตั้งรัฐบาลแต่สีนี่ไม่ใช่แดงน้ำเงินสม้มแล้วนะครับสีเปลี่ยนแล้วที่ยืนอยู่เนี่ยสีแดงไอพี่เป็นรัฐบาลนะสีน้ำเงิน ผมนี่สีแดงฮะแต่อีกสีนี่สีดาพ <Yeah. S 1> ลดธนาธรบอกว่าที่ไปเซ็น MOA นะสีดาลุยไฟ <Yeah. S 1> ไอ้ผมนี่ก็คนอ่านราม,มาเกียรติ์เหมือนกัน <Yeah. S 1> ตอนสีดาลุยไฟนี่คือตอนที่นางสีดาพิสูจน์ให้พระราเห็นว่าไม่ได้ตกเป็นของยักษ์ สีดาในวันณคดีไม่เสียตัวให้ทศกัณฐ์แต่สีดาในปัจจุบันเสียรู้ให้อนุทินพี่น้องที่กร,รบพักเพื่อไทยเราเคยจัดการแล้วร่วมรัฐบาลอยู่สักพักหนึ่งทำงานไม่เข้าขามองตาไม่เข้าใจ นายกอิงก็ปรับออกพักเพื่อไทยเอาอนุทินออกจากมหาไทยพักสีส้มเอากลับไปใส่ทำเนียบรัฐบาลดูมันทำ<ว>แล้วยุ่งกันใหญ่เลยนะครับทีนี้<ว>พี่น้อง<ว>ไอ้วันที่เขาหักกันที่เขายุบสภา<ว>ผมพูดเปิดหัวใจชายครับ<ว>ผมไม่ได้รู้สึกสาแก่ใจอะไรด้วย ไม่ได้รู้สึกฟินว่ามีการหลอกกันกลางบ้านกลางเมืองเพราะความหมายของสถานการณ์นี้คือความเจ็บปวดบอบช้ำของพลังฝ่ายประชาธิปไตยเราสู้กันมา20กว่าปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือฝ่ายประชาธิปไตยเอาอำนาจอันชอบธรรมของประชาชนไปให้ฝ่ายอนุรักษนิยมเสียเฉย ทักษิณชนะเลือกตั้งสมัครสมชัยชนะเลือกตั้งยิ่งลักษณ์เป็นนายกเทตหาแพรตรงทานเป็นนายกคุณจะเอาอำนาจจากทักษิณจากยิ่งลักษณ์มึงต้องปล้นเอาเอาอำนาจจากสมัครจากสมชยัยมึงต้องยึดทำเนียบยึดรัดยึดสนามบินต้องยุบพักการเมืองเอาอำนาจรัฐ จากเศรษฐาจากแพลต้องทานต้องใช้นิติสงครามแต่เอาอำนาจรัฐจ,จากพรรคสีส้มแค่รูปหลังเบาๆแล้วก็ไปยกให้เขาไปยกให้เขาเสร็จก็บอกว่านี่แหละมันต้องเป็นไปตาม MOA ไม่ได้เลือกให้บริหารเลือกมาแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาภายในสี่เดือนพอพวกนั้นเป็นปั๊บเนี่ยสี่เดือนนี่นะครับเขาทําอยู่อย่างเดียวคนละครึง่งคนละครึง่งคนละครึง่งทําอยู่แต่คนละครึง่งพออยู่ครบสองเดือนยุบสภาคืนให้กับสีส้มครึ่งหนึ่งคนละครึง่งคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสีส้มถูกหักหลัง ไปตกลง MOA พอเขาหักหลังมาก็ไม่มีที่พึ่งวิ่งหน้าตาตื่นไปบอกประชาชนขอโอกาสอีกทีขอโอกาสอีกทีผมจะบอกให้สบายใจที่เขายุบสภาหนีไม่แก่รัฐธรรมนูญนี่ไม่ใช่แค่เขาหักหลังเพราะหลังจากนั้นเขาหักหน้าด้วย เพราะหลังจากยุบสภาอนุทินไปออกรายการสรยุทธเรียกพักคสีสม้มว่าฝ่ายคัมฝ่ายคัฝ่ายคัฝ่ายคำมฝ่ายคัมฝ่ายค,ค,คัเรียกย้ำแล้วย้ำอีกอย่างนี้ไม่เรียกว่าหักหน้าแล้วจะเรียกว่าอะไรช่วโมงนี้ในทางการเมืองมีคนดังอยู่สองคนครับที่ดังอยู่ระดับโลกคือฮาเวลานี้ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังดังอยู่ในประเทศไทยชื่อโดส้มคํา แล้วพี่น้องครับพอเลือกตั้งคราวนี้ก็ประกาศชูธงเลยมีเราไม่มีเทาประกาศไม่มีวันยกมือให้อนุทินเป็นนายกอีกต่อไปผมฟังทีแรกก็นึกในใจก็เรื่องของท่านเถอะครับพระเดชพระคุณทั้งหลายผมไม่เกี่ยวไม่ใช่ฮนะบี้เพื่อไทยต้องไปด้วยกันบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าจะยกให้ใคร พูดออกมาเดี๋ยวนี้จะยกให้ใครหรือไม่พวกผมก็มองหน้ากันเลือก,กมึงต้มกันเองแล้วเกี่ยวอะไรกับกูพี่น้องครับถ้าเล่นดัมมี่ตีให้เขาน็อกเน่ต้องเสียค่างโง่แล้วค่างโง่ต้องจ่ายเองนะครับไม่ใช่บังคับให้คนอื่นช่วยจ่าย,ยนี่ผมพูดถึงดัมมี่นะครับไม่ได้ว่าใครเขา แต่พี่น้องดูดีๆคิดตามให้ทันนะครับอไอ้ที่ประกาศไม่โหวตให้อนุทินเป็นนายกแน่นอนเนี่ย<อ>ผมเชื่อว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเทาไม่เทา<อ>เพราะพอเขาถามว่าถ้าหากได้ที่หนึ่งภูมิใจไทยจะเข้าร่วมรัฐบาลไหมไ<อ>ก็ไม่ยักกัะปฏิเสธ<อ>ก็บอกว่าเขามาคุยกันก่อนรับเงื่อนไขได้ก็ตกลงกันได้เอาตกลงเทาหรือไม่เทาตกลงเอายังไงแล้ว พอเป็นแบบนี้จะให้พักเพื่อไทยไปเล่นเกมตามด้วยไม่มีแล้วครับพักเพื่อไทยขอฟังเสียงประชาชนก่อนาการฟังเสียงประชาชนคือเรื่องสักงางามที่สุดในวิธีประชาธิปไตยได้ยินไหมนี่คือเสียงประชาชนถ้าประชาชนเลือกพักเพื่อไทยทั้งสองใบขอฟังเสียงประชาชนนี่แหละครับเสียงประชาชน เมื่อประชาชนตัดสินใจอย่างไรเราก็จะเดินหน้าไปตามนั้นเรายืนยันทุกคนทั้งพักเพื่อไทยเป็นที่หนึ่งเพื่อไทยตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีชื่อศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ยศชนันวงสวัสดิ์ไม่ต้องสงสยัยของเราของดีครับมีความรู้มีความสามารถเป็นศาสตราจารย์ด็อกตอร์ เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเป็นนักวิทยาศาสตร์พี่น้องครับเครื่องสะดุดนิดหน่อยเพราะประชาธิปไตยมันไม่ต่อเนื่องมันมีเ o a มาทำให้สะดุดไว้นี่ของเราเนี่ยสัรพะคุณเกินบรรยายอย่างที่ผมพูด แล้วของจริงล้วนๆว,วิจัยเนี่ยระดับโลกระดับนานาชาติเขาให้รางวัลมีพักต้องคุยเกินเลยไม่เหมือนบางพักได้ด็อกเตอร์ไปสองสามคนคุยจังคุยเลยเถิดคุยจนเจ้าตัวงงมีด็อกเตอร์คนหนึ่งผมเคารพท่านนะครับท่านเก่งผมยอมรับท่านชื่อด็อกเตอร์เอกนิติท่านอยู่ในพักสีน้ำเงินก็เสรีภาพของท่านแต่กี้องเชียร์เลยเถิดครับ เชียจนถึงขั้นเป็นผู้กอบกู้การบินไทยไอคนทำจริงก็บอกว่าไม่เกี่ยวเจ้าตัวก็เลยนี่บอกว่าไม่ใช่คือเก่งก็เก่งไปแต่ไม่ใช่หลับหูหลับตาเชียกันขนาดนี้เอ,อ,อ,ก,เอกนิติเอกนิติีเอกนิต,นติผมนิตรีนิเทศโทนิดาผมยังไม่คุยเลย <S <S แล้วเอกนิติจะอะไรนักหนาฮะครับ พี่น้องวันนี้ตัดสินใจเสียให้ชัดเถอะครับไม่มีเวลาที่จะมอบคะแนนเสียงของท่านไปเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องการตัดสินใจอีกต่อไปไม่มีเวลาที่จะลองผิดลองถูกแล้วจะมาขอโอกาสกันใหม่พักเพื่อไทยมายืนต่อหน้าท่านวันนี้เหมือนที่เคยยืนมาแล้ว 20กว่าปีพักเพื่อไทยประกาศนโยบายวันนี้จะทำให้สำเร็จเหมือนที่ทำมาตลอด20กว่าปีแล้วพูดกันให้ชัดๆให้สบายใจกันทุกฝ่ายพักเพื่อไทยนี่แหละครับตั้งโดยทักษิณชินวัตรพักเพื่อไทยนี่แหละครับศรัทธาและเชื่อมั่นในทักษิณชินวัตร พักเพื่อไทยนี่แหละครับคือ DNA ทางการเมืองสืบสารเจตนารมณ์ของทงักษิณไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาเป็นเพื่อไทยภายใต้คะแนนเสียงของประชาชนเราจะฟังเสียงประชาชนเลือกเพื่อไทยใช่ไหมเลือกเพื่อไทยใช่ไหมเพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังๆดัง,ดงอง ดังัะเบกเชียดอคเตอร์ยศชนะงไมนายกคนต่อไปอักษรย่อยอง่งชื่ออะไรอ่างชื่ออะไร,ออะไรพบกับคันดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยว่าที่นายกคนต่อไป